สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปหลวงปู่โต๊ะครับ พิมพ์ปลดหนี้ครับ เนื้อใบลานครับ องค์นี้ปลดหนี้เนื้อใบลานครับ สร้างประมาณ 21 22 23นะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาโดยรวมครับ ครับ ผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นครับ นี่ครับ พุทธลักษณะขององค์หลวงปู่โต๊ะนี่ครับ รุ่นนี้เขาเรียกรุ่นปลดหนี้นะครับ ครับ ตะกรุดทองครับ สีทองครับ ดูครับ ดูอย่างเข้าใจครับ ตะกรุดทองครับ เป็นยุคต้นๆครับ ที่ท่านสร้างครับ ลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดท่านนำมาครับ ครับ ลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดนะครับ มันมีตะกรุดเงินตะกรุดทองนะครับ ตะกรุดทองนี่ลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดเขานำมาครับ เอานะครับ ท่านผู้การครับ ไม่เอ่ยท่าน ไม่เอ่ยชื่อของท่านหรอกครับ เพราะผมได้มาจากท่านเยอะครับ ท่านเป็นลูกศิษย์ครับ 2500 นะท่านก็เป็นร้อยเอกแล้วครับ วัดประดู่ฉิมพลีเนี่ย เจ้าอาวาสฝากพระไว้เป็นพระอบเลยครับ เปิดขึ้นมาก็มีหลายอย่างครับ มีทั้งวัดพลับ มีทั้งหลวง วัดพลับ พระ 2463 ครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วก็มีครับ อยู่ในพระอบนะครับ พระอบเดียวครับ ผมได้มาเยอะครับ นี่ท่านได้นำมาให้ผมทั้งกล่องทั้งพระอบเลยครับ ครับ ให้ผมบูชานะครับ ผมได้บูชาและแบ่งปันจากท่านครับ ครับ ลูกท่านเอามาครับ เมียท่านสั่งให้ลูกท่านเอามาครับ ดูและชมอย่างเข้าใจนะครับ ครับ สมัยท่านเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดกับหลวงปู่โต๊ะนะครับ ท่านไปหาท่านบ่อยครับ ตามที่ท่านลูกท่านเล่าให้ผมฟังนะครับ ผมไม่ได้เคลียร์กับท่านโดยตรงนะครับ ครับ เบื้องต้นครับ ปลดหนี้ครับ องค์นี้ครับ ปลดหนี้เนื้อตะกรุดทองนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ พระหลวงปู่โต๊ะเนี่ยครับ ต้องดูนะครับ ความยุบย่นย่อความระแหงขององค์พระเนี่ยครับ ท่านต้องดูให้ออกนะครับ อย่างนี้ครับ มันต้องแห้งอย่างนี้นะครับ แห้งครับ แห้งจะจัดนะ เทานวลครับ แล้วยุบย่น ยุบย่นย่อครับ แยกตัวครับ ระแหงครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ท่านเหนอะๆอยู่นะ ท่านคิดเองนะครับ ผมไม่ต้องพูดอะไรมากหรอกครับ ท่านคิดเอาว่าทำใหม่หรือไม่ ท่านคิดเองนะครับ ครับ พุทธลักษณะนั้นจำให้แม่นนะครับ องค์พระเขาจะล่ำนะครับ ใหญ่ครับ ใบหูนี่งอนครับ ครับ สวยครับ สองข้างครับ สมลักษณะครับ คมชัดลึกครับ ความระแหงนี่ครับ เกิดจากความเก่าของอายุครับ มวลสารที่กดในแม่พิมพ์เอาขึ้นมา ยังไม่แห้งเต็มร้อย เวลามันแห้งมันก็ระแหงครับ นี่ครับจึงจะปลอดภัยครับ ต้องอย่างนี้นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ องค์นี้เป็นตะกรุดทองครับ มีทั้งตะกรุดเงินด้วยนะครับ ครับ ท่านทำก่อนนะครับ ตะกรุดทองครับ ยุคแรกๆครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ความระแหงท่านต้องดูให้ออกนะครับ ความเก่านี่ครับ ความคมชัดต่างๆ ดูเป็นองค์ประกอบไปด้วยกันครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับระแหงนี้นะครับนี่ครับรอยระแหงครับ ดูครับ มันจะไม่ตึงเปี้ยมันเงาเงานะครับ ครับ พระก๊อปพระเลียนแบบมันเงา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 นะครับมันเป็นเงาเงานะครับ มันไม่ยุบยากจนย่อครับ ครับ ไม่เป็นธรรมชาติครับ ความคมชัดลึกก็ไม่ได้ครับ ครับ ดูครับริ้วรอยต่างๆนั้นต้องพิจารณาให้ละเอียดนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่คือปลดหนี้ครับ ตะกรุดทองครับ ครับ ครับตะกรุดสีทองครับ ดูครับ ดูให้ชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ความระแหงเนี่ยบ่งบอกถึงความแท้ไม่แท้ด้วยนะครับ ครับระแหงครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ เขาเรียกว่าปลดหนี้เนื้อใบลานครับ เนื้อใบลานของท่านไม่แช่นะครับ องค์นี้ไม่ได้แช่ครับ มันมีทั้งแช่ไม่แช่ครับ ดูครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ แต่ส่วนมากจะไม่แช่ครับ ที่ตามที่ผมพบเจอส่วนมากเนี่ย ทุกองค์ไม่แช่ครับ ครับปลดหนี้นี่ครับไม่แช่ครับ ครับตั้งเงินล้านก็แช่ครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับทำความเข้าใจกันครับ มันต้องระแหงอย่างนี้นะครับลานครับเขาเรียกว่าลานครับเนื้อใบลานครับ มันลานเวลามันแห้งมันก็ยุบย่นครับก็ลานแยกตัวครับระแหงครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับ นี่ครับ ดูครับ ดูและชมครับ ถ้าใครอยากชมของจริงมาเชิญนะครับ อยู่ที่จังชั่นตึกแดงครับ ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นมาชั้น2เห็นเจอเลยครับ ครับ ครับ มองหาร้านบารมีอาจารย์โลครับ ครับ อยู่ตึกแดงจังชั่นตึกแดงครับ ชั้น2ครับ ปัจจุบันเปิดอยู่ที่นั่นครับ มาชมได้ครับ ชมฟรีนะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรครับ ความแห้งต้องดูด้วยนะครับ ไม่ใช่มันยังสดๆอยู่นะครับ พระถอดพิมพ์นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ พิจารณาด้วยสติและปัญญาของท่านเองด้วยครับ อย่าฟังผมเดี๋ยวอย่างเดียวไม่ได้ครับ และฟังนะครับ ฟังได้ครับว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันใช่หรือไม่ครับ ฟังครับ ฟังเป็นองค์ประกอบไปด้วยนะครับ ครับ เรียนรู้ศึกษาก่อนครับ ก่อนเช่าซื้อครับ ครับ เพราะพระนี่มันค่อนข้างมีราคานะครับ ครับ หลักหลายๆหมื่นเป็นหลักหลายๆหมื่นนะครับ บางคนก็บอกเป็นแสนนะครับ แล้วแต่ครับ ระหว่างผู้เช่ากับผู้ให้เช่านะครับ คุยกันตกลงกันครับ ท่านศึกษาเรียนรู้ก่อนเช่าซื้อนะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจนะครับนี่ครับผมหมุนให้ท่านดูรอบๆเลยครับ ดูและชมไปด้วยกันครับ ปิดเต็นท์เลยครับ ความระแหงต่างๆในปลอดภัยนะครับ ถ้ามันเป็นมันเลี่ยนๆอยู่ท่านคิดเองนะครับ ว่าเป็นพระก๊อปหรือไม่หรือเขาทำใหม่หรือไม่ครับ ครับต้องแห้งครับแห้งออกเทาๆนะครับ แต่แห้งของเขาเนี่ยจะไม่ชื้นๆแฉะๆนะดำๆเงาๆนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ พระของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยท่านจะมีมวลสารครับ พระเนื้อของเก่าที่หักแตกหักครับเช่นว่าของท่านเองครับวัดพับบ้างอะไรครับตามที่ผมพบเจอในเนื้อครับในเนื้อหานี่ครับ จะต้องไม่เป็นสีเดียวนะกากานะครับดูครับ วันนี้เม็ดขาวๆปนอยู่นะครับ ครับเป็นเนื้อเก่าที่ผสมพระที่ชำรุดท่านเอามาตำใส่รวมครับ เพื่อให้เข้มขังครับดูและชมอย่างเข้าใจครับมาชมด้านหลังกันครับ นี่ครับ ปลดหนี้ครับท่านดูครับความเก่าต้องดูเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับ การระแหงเนี่ยก็เป็นข้อยุตินะครับ ความแห้งความระแหงนี่ครับ เพราะผ้าเขาสดๆหมาดๆอยู่เขาเอาขึ้นมา มันเวลายุบตัวแห้งมันก็หดเหี่ยวย่นย่อครับ นี่ครับหลวงปู่โต๊ะครับ ครับต้องดูเลยนะครับยันนี่ครับนี่จุดสำคัญครับ ใหญ่นะครับตรงเนี้ย ครับต้องคมชัดลึกอย่างนี้นะครับถึงจะใช่นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับนี่ครับ ดูครับ ของเลียนแบบเขาจะเรียวๆนะครับ คมๆเรียวๆนะครับดูครับ ชื้นๆครับ เงาๆครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจนะครับ นี่ครับเรียนรู้อย่างเข้าใจด้วยนะครับ นี่ครับ ครับหลวงปู่โต๊ะครับรุ่นปลดหนี้ครับเนื้อใบลานครับ เห็นไหมครับการยุบย่นย่อการเหี่ยวเหมือนหนังช้างนะครับ ครับดูครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับ ครับ นี่ครับถ่ายทำใกล้ๆกล้องให้ท่านดูครับ ให้พิจารณาไปครับ พิจารณาอย่างมีสติและก่อนจ่ายสตังค์นะครับ ครับดูครับชมครับ นี่ครับสวยไหมครับ อย่างนี้ถึงจะใช่นะครับ ดูครับคมชัดลึกครับ ถอดพิมพ์ก็จะตื้นกว่านี้นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับความแห้งนี่สำคัญนะครับ พระ40กว่าปีนะครับ44ปีนะครับ45ปีครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับมาชมด้านข้างครับ นะครับ รอยพิมพ์ต่างๆนี่ไม่มีอะไรมากครับ ครับเป็นบล็อกแบบเป็นพิมพ์ทองเหลืองเป็นบล็อกทองเหลืองหรือเป็นบล็อกอะไรก็เราไม่ทราบได้นะครับเพราะเราไม่อยู่ในเหตุการณ์การสร้างท่านครับ ครับดูครับ ต้องไม่เลี่ยนเลี่ยนเงาเงานะครับ พระถอดพิมพ์จะเลี่ยนเลี่ยนครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับนี่ครับขอบข้างครับ ครับดูครับจะเอาตรงไหนก็ว่ากันไปครับ ครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ อยากให้เขาสร้างสตอรี่ในทางที่นั่นนะครับ ครับทุกวันนี้มันไม่ธรรมดานะครับวงการนี้ครับ ผมก็อยู่ในวงการนี้30กว่าปีแล้วครับ ก็พบเจออะไรสิ่งแปลกๆน่าประหลาดประหลาดนะครับเยอะมากเลยครับ ครับรวมกลุ่มรวมแก๊งรวมกวนครับ ครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับ ปั้นเรื่องปั้นราวครับ ดูครับพิจารณานะครับ และฟังนะครับ สิ่งที่ผมพูดและทั้งหมดเนี่ยที่ให้ข้อคิดของท่านเนี่ยเป็นประโยชน์หรือไม่ ถ้าเป็นประโยชน์ท่านก็นำไปใช้นะครับ ถ้าไม่เป็นประโยชน์ปล่อยวางไว้นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ นี่คือปลดหนี้ครับ หลังยันนะนะครับ นี่ครับพุทธลักษณะครับ ใบหูต้องดูด้วยครับ งอนครับสวยครับ ผิดแตกตรงนี้การยุบย่นย่อเห็นไหมครับ ละแหงละแหงนะครับ ครับ มันละแหงครับ ยุบครับนี่ครับจึงจะปลอดภัยนะครับ ถ้าตึงๆเงาเงามันท่านคิดเลยนะครับ คิดเองครับ ผมไม่ต้องพูดอะไรมากหรอกครับ ท่านคงจะพอรู้ได้เลยด้วยตัวท่านเองเนี่ยด้วยความสามารถและสติปัญญาท่านเองเนี่ย คงได้ครับ ดูและชมครับ ฟังครับ สวยไหมครับ ใช่ไหมครับ ชัดไหมครับ นี่คือปลดหนี้ครับ หลังยันนะนะครับ นี่ครับ มันต้องระแหงและลานครับ พระครับ ความแห้งก็ต้องออกเทานะครับ ไม่ใช่ดำดำเงามันอยู่ไม่ใช่นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจนะครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ และฟังดีๆครับ สิ่งที่ผมพูดนะท่านพิจารณาด้วยครับว่ามันใช่หรือไม่ ถ้าใช่เราก็เล่นตามครับ เล่นตามกันนะครับ สวยไหมครับ ชัดไหมครับ ใช่ไหมครับ สวยชัดใช่กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามด้วยนะครับแล้วคลิปต่อไปเราจะลง ครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ สวัสดีครับ